สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เลิกงานมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า หกโมงครึ่งแล้วนะคะ หกโมง หกโมงสามสิบห้าแล้วค่ะ แฟนไม่อยู่นะคะ วันนี้แฟนไปทำงานแล้วค่ะ ต้องทำอาหารเองนะคะ <laughs> แวะมาพูดคุยค่ะ เดี๋ยวจะลืมกันนะคะ ทำเนื้อบดนะคะ เพราะว่า แฟน เขาชอบเนื้อนะคะ เนื้อบดก็ส่วนตัวก็ กินได้เหมือนกันนะคะ ก็จะทำง่ายๆเลยค่ะ ไม่รู้ จะเป็นเมนูอะไรเลยนะคะ ไม่ได้เตรียม เมนูเลยนะคะ เพราะว่า อยากทำอะไรก็ทำเลยค่ะ แค่ผัดๆก็โอเคแล้วนะคะ ผัดๆใส่น้ำมันใส่ พริกใส่กระเทียมก็โอเคแล้วค่ะ สบายดีกันนะคะทุกคน ใครบ้างก็แวะมาเป็นกำลังใจนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ Saranya Thaemphudsa ค่ะ ที่เป็นกำลังใจหญิงไทยในสวีเดนนะคะ ผู้หญิงที่ชอบเอ่อ ขับรถ นะคะ รถ อะไรก็ชอบเหมือนกันค่ะ พยายาม จะเป็นพนักงานขับรถที่ดีที่สุดนะคะ ก็ แต่ว่าเรียกรถบรรทุกนะ เปลี่ยนคอนเทนเนอร์นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมี หกล้อแปดล้อใช่ไหมคะ แล้วก็ สิบสองล้อสิบหกล้อสิบแปดล้ออะไรประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่ความใหญ่ขนาดใหญ่ของรถ เดี๋ยวจะ ใส่หอมใส่กระเทียม แฟนบอกว่าขอเผ็ดๆนิดนึงว่างั้น ขอเผ็ดนิดนึงไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ นี่เลยนะ พริก <laughs> ซื้อมานานมากแล้วค่ะ คือ ทานอาหารรสจัดไม่ได้นะคะก็เลย ก็เลยเป็นสภาพแบบนี้นะคะ ก็ใส่สักสองสามเม็ดที่ก็โอ้โห แสบท้องแล้วค่ะ ไม่แข่งกับใครเลยนะคะเรื่องกินเผ็ด ใส่สัก สองสี่เขาบอกว่าทำอาหาร บอกว่าทำอาหารสักเอ่อใส่พริก ขี้นะคะ สองสี่ห้าเม็ดพอนะคะ ห้าเม็ดก็จัดว่าโอเคอยู่ค่ะ เมื่อสมัยก่อนนะคะโอ้โหกินเป็นกำมือเลยค่ะ เป็นกำกำเลยนะคะพริก พริกเอ่อเป็นซื้อมาจากเมืองไทยนะคะสามสี่ กิโลนี่แป๊บเดียวก็หมดแล้วค่ะ พอเดี๋ยวนี้นะคะ นิดนึงก็ ถุงหนึ่งก็อยู่ได้นานเลยค่ะ ถุงหนึ่งก็อยู่ได้นานเลย ว่าว่าจะไลฟ์สดนะคะแต่ แต่ถ่ายวิดีโอ มันก็จะทำได้หลายอย่างนะคะ ได้มาพูดคุยนะคะทาง เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย เดี๋ยวลองสัก สิบนาทีนะคะเดี๋ยว จะทำสักสิบนาที สักสิบนาทีแล้วก็จะไปลองไลฟ์สดดูนะคะ <laughs> ง่ายๆนะคะ ผัดใส่ น้ำมันหอย แล้วก็ ใส่ พริกใส่ น้ำปลานิดนึงก็โอเคแล้วค่ะ ไม่ต้องอะไรมาก เนื้อ เนื้อนี่เจ็ดขีดนะคะ เกือบ เจ็ดขีดครึ่งค่ะ เกือบ ก็ขาดไม่เท่าไหร่ก็กิโลนึงนะคะ ทำผมตลกตลกนะคะวันนี้ เลิกงานมาอาบน้ำแล้วก็ กลับบ้าน <laughs> เดี๋ยวว่างๆจะพาออกไปดู น้องกระรอกดูนกนะคะ ถ้า ไม่เหนื่อยมาก <laughs> อยู่ที่นี่ก็อย่างนี้นะคะ ตื่นตั้งแต่ตีสี่ สี่สิบห้านะคะ เข้างานหกโมงครึ่งค่ะ งานเขาก็มีเบรกนะคะ เบรกช่วงเช้า แล้วแต่เราจะจัดการเองเลยนะคะ คือเราทำงานคนเดียว ถึงจะทำกับเพื่อนร่วมงานแต่เราขับรถคนเดียวไงคะ ก็ เราหิวเมื่อไหร่ แต่มัน แต่ แต่ต้องเบรกนะคะ เพราะว่า เพราะว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ขับ มันต้องเบรก เขาไม่ให้ขับเกินสี่ชั่วโมงครึ่งนะคะ เพราะว่าต้องหยุดนะคะ ต้องหยุด หยุด ช่วงแรกก็ต้องหยุด สิบห้านาที หรือครึ่งชั่วโมง หรือ จะ หรือจะหยุดยาวไปเลย สี่สิบห้า นาทีนะคะ แต่ถ้า ถ้าไม่หยุดนะคะ ถ้าเกินหนึ่งนาทีนะคะ ถ้าสมมติว่า สี่ชั่วโมง สามสิบเอ็ด อย่างนี้ก็โดนปรับนะคะ ถ้าใครไม่หยุด ก็โดนปรับ เขาบอกว่าปรับต้อง สามพัน สวีเดนนะคะ เพราะว่าถ้าตำรวจตรวจสอบอะไรอย่างนี้นะคะ เขาไม่ให้ขับยาว มันต้องมีเบรก กฎระเบียบเขาจะมาเป็นอย่างนั้นนะคะ กรมขนส่งนะคะ ขับ เอ่อ ขับรถบรรทุกทางไกลยิ่งเขี้ยวนะคะ ต้องมีใบอันโน้นใบอันนี้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ อันนี้มีอะไรก็หาหาใส่นะคะ <laughs> หอม หอมแดง หอม ทำอาหารไปคุยไปนะคะ เพราะว่าไม่ต้องตำแล้วค่ะ เพราะว่า ถ้า ถ้าตำแล้วจะฉุนมากเลยค่ะ หั่นเอาดีกว่าเนาะ ถ้ากระเทียมก็ทุบเอานะคะ กระเทียมก็ทุบ หอมก็หั่น พริกเนี่ยต้องเผ็ดแน่ๆเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ นานๆเผ็ดทีนึงได้อยู่ค่ะ บ่อยมากก็ไม่ได้ค่ะ ปวดท้องค่ะ มาอยู่นานนะ มาอยู่สวีเดนนานค่ะ ไม่ได้นี่นะคะ เพราะว่าอากาศมันก็ไม่เหมือนบ้านเราไงคะ เมื่อก่อนเป็นโรคกระเพาะนะคะ ลำไส้ เป็นลำไส้อักเสบค่ะ ก็เลยมาลดอาหารรสจัดแล้วก็ ก็ ก็ได้แล้วนะคะ ช่วงนี้ไม่ต้องใช้ยาค่ะ หลายปีแล้วค่ะ ก็พยายามจะปรับปรุงอยู่นะคะ แต่ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครว่างก็ฝากวิดีโอคลิปสั้นด้วยนะคะ แล้วก็ วิดีโอคลิปสั้นแล้วก็ ไลฟ์สดนะคะ จะมีสามอย่างนะคะ ก็อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เพื่อเป็น ความไม่ จำเจนะคะ <laughs> เพราะว่าส่วนตัวแล้วว่าถ้าดู ถ้าตามชมใครนะคะก็ ขนาดยังไม่ได้ใส่พริกเลยนะคะฉุนแล้วอะ <laughs> คือต้องทำงานนะคะ ก็เลยว่างๆก็จะทำประมาณนี้นะคะ สิบกว่านาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พูดคุย เพื่อจะได้ไม่เอ่อ <laughs> จะได้ไม่กลัว ไม่เบื่อนะคะ จะหั่น สังเกตดูก็จะหั่นบ่อยนะคะ <laughs> หั่นบ่อยอยู่ค่ะ หอม ขอบคุณนะคะทุกๆกำลังใจค่ะ เดี๋ยว เราพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวจะพาออกไปข้างนอกนะคะ ทำกับข้าวเสร็จก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ